สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ หิ้งพระหันพระพุทธรูปไปทางไหนดี ถูกหลักเสริมสิริมงคลกับเจ้าของบ้านท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้ไป เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการหันหน้าพระพุทธรูปไปทางไหนดี ให้ถูกหลัก เสริมสิริมงคล กับเจ้าของบ้าน เคล็ดลับตั้งหิ้งพระหิ้งพระหันทางไหนดี ให้เป็นสิริมงคล กับเจ้าของบ้าน สำหรับชาวพุทธอย่างเราๆนะครับแน่นอนว่าการย้ายที่อยู่หรือบ้านใหม่ หรือห้องใหม่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพระ เราจะต้องมีการอัญเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้าน ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล และก็ตามความเชื่อของแต่ละบ้าน และมักจะเจอปัญหาเดียวกัน ปัญหาอะไรรู้ไหมครับ นั่นก็คือไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหน หิ้งพระที่ตั้งควรหันหน้าไปทางทิศไหนถึงจะดี และมีทิศไหนบ้างที่ไม่ควรหันหิ้งพระไป วันนี้ทางช่องของดีอีสานบ่าย Kruchok มีเคล็ดลับการหันพระพุทธรูปมาบอก มีคำตอบทุกข้อสงสัยครับเกี่ยวกับการตั้งหิ้งพระ พร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ หิ้งพระ หันทางไหนดีให้เป็นสิริมงคล กับเจ้าของบ้าน สถานที่ตั้งหิ้งพระนะครับสำหรับการตั้งหิ้งพระ ควรเลือกที่ตั้งให้เหมาะสม ควรตั้งอยู่บนที่สูงหรือเหนือศีรษะ หรือถ้าบ้านมีสองชั้นนะครับควรตั้งไว้บนชั้นสอง เนื่องจากเป็นวัตถุเสริมสิริมงคล จึงไม่ควรอยู่ในระดับต่ำ ให้คนในบ้านเหยียบย่ำแถมยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ ต่อพระพุทธรูปนั้นด้วย ถ้าติดไว้บนฝาบ้านควรอยู่สูงจากพื้นนะครับอย่างน้อยห้าฟุต ที่สำคัญ บริเวณนั้นต้องไม่อยู่ในมุมอับ และก็มีไฟส่องสว่างเห็นชัดเจน ที่สำคัญนะครับควรเลือกที่ตั้งที่สงบ ไม่มีเสียงรบกวนหรือเสียงจอแจ ไม่ควรตั้งหิ้งพระบริเวณประตูทางเข้าทางออก อาจจะส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัยพบแต่ความวุ่นวาย หรือแม้แต่ใต้คาน ประตู หน้าต่างก็เช่นเดียวกัน หิ้งพระหันทางไหนดี สำหรับทิศที่ดีมากที่สุดนะครับในการตั้งหิ้งพระคือ ทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทิศเหนือ เนื่องจากเป็นอิริยาบถในการนั่งสมาธิของพระพุทธเจ้า หิ้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สำหรับทิศนี้เปรียบเสมือนเป็นทิศแห่งราชาโชค เชื่อกันว่า หันทิศพระไปทิศนี้ จะเกื้อหนุนเรื่องการงานให้กับเจ้าของบ้าน แล้วก็สมาชิกในบ้าน ทำอะไรก็จะปราศจากอุปสรรค ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หันพระ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับทิศนี้เป็นทิศของเศรษฐี หันไปทางด้านนี้จะช่วยดูดซับความร่ำรวย มั่งคั่ง มั่นคง มาให้กับเจ้าของบ้าน และก็สมาชิกในบ้าน หิ้งพระหันหน้าไปทางทิศเหนือ โบราณบอกว่า สำหรับการหันหิ้งพระไปทางทิศเหนือนั้น เปรียบเสมือนเป็นทิศมัชฌิมาปฏิปทา เปรียบเสมือนเป็นทิศมัชฌิมาปฏิปทา คืออยู่ในระดับปานกลาง ไม่จน ไม่เจ็บ พบเจอแต่ความสุข ความเจริญ ท่านผู้ฟังครับ การจัดหิ้งพระนะครับให้ถูกต้อง แล้วก็การบูชาที่ถูกต้องนั้น เชื่อว่าจะนำความสุขมาให้กับผู้ที่อยู่อาศัย วันนี้ผมมีวิธีการจัดหิ้งพระในบ้านให้ถูกต้อง และก็การบูชา มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง การวางพระพุทธรูปหรือเทพเทวต่างๆ และการจุดธูปบูชา โดยทั่วไปทุกบ้านจะมีศาลหรือหิ้งพระ ห้องพระ หรือแม้แต่มุมที่วางพระหรือเทพเทวดาต่างๆทั้งสิ้น ดังนั้น หลายคนอาจจะสงสัย และควรกระทำอย่างไรให้ถูกต้อง การจุดธูปไหว้พระหรือเทพเทวดาต่างๆนั้น ทำเพื่ออะไร และการนำพระพุทธรูปหรือเทพเทวาต่างๆมาบูชานั้น เชื่อว่าทุกคนเกิดจากความรักและก็ความศรัทธา ในรูปแทนของทุกๆพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเทพเทวดาต่างๆที่ถือเป็นเหมือนกับครูของเรา เราเชิญท่านมาบูชาเพื่ออะไรครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล และก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ให้ระลึกถึงและก็ให้เราได้สวดบูชา หรือขอพรในยามที่เรานั้นหาทางออกไม่ได้ การวางพระพุทธรูปหรือเทพเทวดาต่างๆนั้น และการจุดธูปบูชา เราจะต้องทำให้ถูก และสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือ หนึ่ง การหาตำแหน่งที่เหมาะสมที่จะวาง แม้ในโบราณหรือในตำราต่างๆ จะแนะนำให้เมื่อวางพระพุทธรูปหรือเทพต่างๆแล้ว ควรหันหน้าไปทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออก แต่ในความเป็นจริงก็คือความเหมาะสม หากวางในตำแหน่งนั้นได้ก็วาง หากวางไม่ได้ อันเนื่องมาจากข้อจำกัดต่างๆ ก็วางได้ ไม่ต้องวิตกกังวลอะไร เพียงแต่มีข้อแนะนำก็คือ ตำแหน่งวางพระพุทธรูปนั้น อันเนื่องมาจากเราเป็นชาวพุทธ และก็ยึดในหลักพระธรรมคำสอนต่างๆของพระพุทธองค์ จึงควรวางตำแหน่งพระพุทธรูปไว้ตรงกลาง และก็มีระดับพื้นที่วางสูงกว่า การวางเทพเทวาต่างๆ โดยอาจจะวางรูปแทนองค์เทพไว้ ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวา เพียงแต่ให้วางในระดับที่ต่ำกว่าหรือเท่ากัน ไม่ควรวางเทพสูงกว่าพระพุทธรูป ผนังด้านหลังของหิ้งพระหรือที่วางพระ หรือห้องพระ ไม่ควรเป็นผนังเดียวกับห้องน้ำ อันนี้เรียกว่าค่อนข้างสำคัญ จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยง ไม่ใช้ผนังอีกด้าน ซึ่งอาจไม่ใช่ทิศที่ต้องการ แต่ให้ถือว่าข้อนี้สำคัญกว่าเรื่องของทิศ ผนังด้านหลังควรเป็นผนังทึบ เพื่อให้เกิดความสงบและก็ความนิ่ง หากเป็นหน้าต่างก็ควรใช้ผ้าม่านทึบปิดไว้ เพื่อเกิดความสงบและก็ดีต่อเรา เมื่อหันหน้าหาทุกๆพระองค์แล้วเกิดความสงบ ไม่ต้องหลบแสงแดดหรืออะไรที่เคลื่อนไหวเข้ามาในสายตา ทำให้เสียสมาธิได้ สอง จำเป็นต้องมีกระถางธูป ข้อนี้จำเป็นมาก และเคยไปหลายบ้านหรือครูบาอาจารย์ท่านเคยไปหลายบ้านแล้ว พบว่าเกิดจากการละเลยในจุดนี้ ด้วยข้ออ้างที่ว่า ไม่สะดวกในการจุดธูปจนเราละเลยไปว่า เราจะวางพระหรือเทพต่างๆมาวางนั้น เพื่อให้เราได้สวดมนต์บูชา การไม่มีกระถางธูปวางไว้ อาจเหมือนเราวางของตกแต่งบ้านหรือวางพระหรือวางเทพ เหมือนของประดับตกแต่ง ไม่ใช่ของบูชา แต่เมื่อมีกระถางธูปแล้วจะจุดธูปหรือไม่จุดธูป ย่อมแสดงว่าเรานั้นบูชาทุกๆวันพระ เรียกว่าบูชาทุกๆพระองค์อยู่ พระพุทธองค์และก็พระเกจิอาจารย์ต่างๆ ใช้กระถางธูปเดียวกันได้ เพราะจุดธูปบูชาจำนวนสามดอก เพราะจะหมายถึงเราบูชาทั้ง พระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์อยู่แล้ว แม้นจำนวนรูปแทนองค์จะมาก ก็ใช้เพียงกระถางเดียว เพราะจุดธูปบูชาจำนวนสามดอก ก็จะหมายถึงเราบูชาทั้ง พระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์อยู่แล้ว แม้นจำนวนรูปแทนองค์จะมาก ก็ใช้เพียงกระถางเดียว เมื่อวางเทพเทวดาต่างๆ ร่วมกับพระพุทธรูป จำเป็นจะต้องแยกกระถางธูปกัน ทั้งนี้เพราะจำนวนธูปในการจุดบูชา มีจำนวนไม่เท่ากัน หากเราทราบจำนวนธูปในการจุดบูชา ก็สามารถแยกกระถางธูปเพื่อบูชาต่อเทพเฉพาะแต่ละพระองค์ได้ หากไม่ค่อยทราบในเรื่องนี้ ให้จุดธูปบูชาเทพทั้งหมดจำนวนห้าดอก สาม การจุดธูปเหมือนการส่งกลิ่นหอมบูชา การจุดเทียนเหมือนการส่งแสงสว่างให้เห็น ทั้งนี้ก็เพื่อให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี ทวยเทพเทวดาทั้งหลายก็ดี จะได้เห็นแสงเทียนและก็กลิ่นหอมจากธูป ที่เราจุดบูชา ในยามที่เราสวดมนต์บูชาท่าน หรือในยามที่ถวายเครื่องบวงสรวงต่างๆ แม้นอาจจะกล่าวได้ว่า ทุกๆพระองค์นั้นก็เพียงมาทรงสีและก็กลิ่นที่เราถวายเท่านั้น ห้า จำนวนธูปที่ควรทราบ หนึ่งดอกเป็นการเชิญวิญญาณสัมภเวสีต่างๆ สามดอกเพื่ออัญเชิญองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ห้าดอกบูชาทวยเทพต่างๆ เช่น พระพิฆเนศ หรือจุดเพื่อบูชา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่และครูบาอาจารย์ จุดธูปแปดดอก ธูปดำ แปดดอก บูชาพระอาราหู แปดดอก บูชาเทพชั้นสูง เช่นองค์พระวิษณุกรรม สิบหกดอก บูชาองค์พระแม่ธรณี หรือจุดกลางแจ้งเพื่ออัญเชิญทวยเทพเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สามสิบสองดอก ใช้สวดชุมนุมเทวดาทั้งสี่ทิศ การไหว้สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน แล้วก็หนึ่งโลกมนุษย์ หรือสามสิบสองชั้นพรหม ห้า การถวายเครื่องบวงสรวง การถวายเครื่องบวงสรวงอาจถวายเพียงน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว โดยเปลี่ยนทุกวันตอนเช้าหรือตามสะดวก และหากถวายเครื่องบวงสรวงด้วยแนะนำให้ถวายเป็นผลไม้ และก็ขนมหวานต่างๆ ควรงดของคาว ทั้งนี้เพราะถือว่าพระพุทธก็ดี ทวยเทพเทวดาทั้งหลายก็ดี ก็ถือเป็นผู้ทรงศีลยิ่งกว่าเราท่านทั้งหลายอีก การถวายของคาวจึงไม่เหมาะสม หก การถวายดอกไม้และก็พวงมาลัยต่างๆ ตามความเหมาะสมเพื่อถวายกลิ่นหอม และก็สีสันของดอกไม้ให้สวยงาม ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการหันหน้าพระพุทธรูป และก็การจัดหิ้งพระในบ้านให้ถูกต้อง และก็วิธีการบูชา การบูชาทุกการบูชามีที่มา เรามีความศรัทธามีความรักในสิ่งที่เราจะบูชา เมื่อเราบูชาแล้วเราประพฤติปฏิบัติให้เป็นคนดี มีศีลมีธรรม ประกอบคุณงามความดี สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการบูชา เหมือนการปฏิบัติบูชาเฉดเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ต้องขออนุโมทนากับทุกๆท่าน วิธีหันหิ้งพระให้ถูกทิศ จัดหิ้งพระให้ถูกต้อง การบูชาที่ถูกต้อง จะนำความสุขมาให้ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ